สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะที่ติดตามซีรีส์จีนกันอยู่เป็นประจำนะคะแล้วก็หลายๆท่านก็คงจะรอฟังข่าวคราวเกี่ยวกับซีซั่น2นะคะของเหนือเมฆาชะตาลิขิตค่ะตอนนี้นะคะบอกได้เลยว่าหวานก็ไปพลิกนะคะอ่านมาแทบจะทุกเว็บไซต์ข่าวบันเทิงใหญ่ๆของจีนแล้วล่ะค่ะไม่มีที่ไหนยืนยันนะคะว่าจะมีซีซั่น2แต่ก็นะคะเพื่อนๆมีการพูดถึงนะคะว่าซีซั่น2มันควรจะเกิดค่ะแล้วหลังจากนั้นนะคะก็มีคนไปเหมือนในตอนที่เหล่านักแสดงไป ออกงานอีเวนต์นะคะก็ไปถามว่าถ้ามีซีซั่น2แล้วเนี่ยคือจะแสดงไหมจะเล่นไหมนะคะก็คนที่ตอบได้อย่างฉะฉานที่สุดก็มีเพียงแค่2คนเท่านั้นนะคะนั่นก็คือตัวละครนะคะน้องลู่ค่ะลู่อี้เซียวนะคะจากซ่างกวนเฉียนในเรื่องนี้เองนะคะตอบว่า yes ค่ะเธอนั้นยินดีมากๆที่จะกลับมาเล่นในซีซั่น2นะคะแล้วก็อีกคนหนึ่งแน่นอนว่าก็ควงคู่มากับกงซ่างเจี๋ยนะคะนั่นก็คือ เฉิงเหล่ยนั่นเองค่ะก็บอกว่าพร้อมแน่นอนนะคะถ้ามีซีซั่น2ค่ะส่วนสำหรับนะคะดารานักแสดงท่านอื่นๆนั้นก็ยังไม่ได้ตอบอะไรนะคะก็เพียงแต่ว่าถ้ามีโอกาสนะแล้วก็ทุกอย่างลงตัวอะไรแบบนี้ก็คงจะไม่พลาดนะคะส่วนก็มีแค่ท่านเดียวนะคะที่ไม่ได้ไปด้วยตอนออกงานอีเวนต์เพราะว่าน้องเขาต้องบินมายุโรปนะคะนั่นก็คือน้องอี้ซูซินนั่นเองค่ะน้องเขาเป็นแบรนด์นะคะ Ambassador ให้กับ Moschino นั่นเองนะคะก็เป็นอันว่าตอนนี้นะคะดาราที่แอดหวานชอบๆก็ส่วนใหญ่มาอยู่ใกล้ๆนะคะแต่ก็ไม่ได้ใกล้มากนะคะเพราะว่าพวกเขาอยู่กันแถวมิลานนู่นนะคะส่วนเราก็อยู่แถวชายแดนนะคะแถบเยอรมันสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ก็ไม่ได้ถือว่าใกล้ก็3ชั่วโมงนะคะถ้าเกิดว่าจะขับรถไปเนาะแต่ก็ไม่ไปดีกว่านะคะเพราะไปแล้วคนก็เยอะถูกไหม คนก็เยอะนะคะไปแล้วเดี๋ยวไม่ได้เจอนะคะเหล่าบรรดาดาราที่เราชื่นชอบค่ะอยู่บ้านดีกว่านะคะพูดคุยกับเพื่อนๆผ่านทาง YouTube ดีกว่านะคะก็เอาเป็นว่าเรื่องนี้นะคะก็มีการพูดถึงเยอะว่าสร้างเธอซีซั่น2สร้างเถอะนะคะแต่ว่าคนที่ไม่น่าจะกลับมาแน่ๆก็คือน้องอีซูซินนั่นแหละก็ไม่น่าจะกลับมาในบทของอินเวยซานนะคะเพื่อนๆอาจจะถามว่าเอาทำไมล่ะทำไมล่ะนะคะซึ่งณจุดนี้นะคะทางนักข่าวของทางวี่หลินเน็ตเวิร์กนะคะเขาก็บอกว่าเหมือนกับทางด้านคุณอีซูซินนั้นมีโปรเจกต์อื่นๆอยู่มากมายนะคะไม่น่าจะมีเวลาที่สามารถจะเจียดมาถ้าเกิดว่ามีซีซั่น2ที่ยังไม่ได้ถ่ายทำไว้นะคะของเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตเนี่ยก็คงต้องเดินหน้าต่อไปกับโปรเจกต์อื่นๆนะคะก็มีไปได้2ทางเลือกก็คือ1ถ้าไม่ให้บทของอินเวยซานนั้นนะคะต้องเสียชีวิตไปก็จะต้องหาคนมาแสดงแทนนั่นเองค่ะซึ่งทำไมจะต้องเป็นแบบนั้นก็เพราะว่าไอ้ตอนจบนะคะตอน24เนี่ยด้วยความที่อินเวยซานนางเอกของพวกเรานั้นได้รับจดหมายนะคะจากหานยาซือนั่นแหละค่ะก็ ทำให้นางนั้นต้องออกจากตระกูลกงนะคะเพื่อที่จะไปหาญาติของนางค่ะซึ่งเป็นน้องสาวแท้ๆนะคะเพราะว่านางนั้นมีน้องสาวคือเป็นพี่น้องฝาแฝดกันนั่นเองอินเวยซานกับอีกคนหนึ่งที่อยู่ที่เมืองหลี่ซีซึ่งเป็นเมืองบ้านเกิดนะคะแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือนอกจากที่จะไปได้เจอกับแบบว่าแฝดแล้วเนี่ยก็ยังได้เจอกับเตี้ยนจูซึ่งเป็นปรมาจารย์นะคะของสำนักอู่เฟิงอีกต่างหากแล้วก็มีหานยานะคะหานยาอ้าซึ่งก็ไปด้วยนั่นแหละค่ะก็หานยาก็เป็นตำแหน่งครูฝึกนะคะเพราะฉะนั้นแล้วอู่เฟิงก็ยังไม่ได้ดับไปอ่ะอู่เฟิงก็ยังมีไพ่เด็ดๆอยู่นะคะก็เป็นว่านะคะจะเป็นจะตายร้ายดีอย่างไรสำหรับอินเวยซานนั้นก็ไม่มีใครรู้เช่นเดียวกันค่ะมันกลายเป็นปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรื่องนี้ไปเลยนะคะเพราะว่าอินเวยซานถูกวางตัวไว้ว่าเป็นนางเอกของเรื่องนั่นเองค่ะแล้วนอกจากนี้แล้วนะคะยังมีซ่างกวนเฉียนนะคะเธอนั้นก็เข้าไปในตระกูลกงเช่นเดียวกันนะคะต้องการจะไปเอาไอ้เพิงจรอันนั้นออกมาให้ได้ค่ะแต่ว่านะคะบทซ่างกวนเฉียนก็อย่างที่พวกเราเห็นแหละว่าทรยศทั้งสองฝ่ายไม่ว่าจะเป็นอูเฟิงแล้วก็ทางด้านตระกูลกงนะคะแต่ว่านางนั้นก็ยังอยู่ได้ยังปลอดภัยดีๆค่ะเพื่อนๆยังปลูกต้นไม้ได้อยู่แล้วแถมก็ไม่รู้ว่าท้องจริงหรือท้องไม่จริงนะคะก็ไม่ได้มีการบอกนะตรงนั้นทำไมพวกเราต้องสงสัยด้วยล่ะว่าท้องจริงท้องไม่จริงนะคะเพราะถ้าถามว่าพวกเขามีความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้งไหมมีแต่ว่าก็มีครั้งเดียวแล้วไอ้จุดที่ซ่างกวนเฉียนนั้นต้องบอกว่าตัวเองอ่ะตั้งครรภ์ก็เพราะว่าตัวเองนั้นมันจนตรอกแล้วอ่ะเพื่อนๆคือสร้างกวนไม่ใช่สร้างกวนคือกงซางเจียนั้นนะคะก็อยู่ตรงนั้นพร้อมที่จะจับนางแล้วอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะด้วยจิตใจของซ่างกวนเฉียนนางรักตัวเองมากๆแล้วนางก็ไม่อยากตายนางก็อาจจะหาเรื่องขึ้นมาก็ได้ว่าในท้องของนางนั้นก็มีแบบทายาทของท่านอยู่นะกงซางเจียซึ่งตอนจบนะคะก็ทำให้พวกเรานั้นเข้าใจไปว่าทางด้านของซ่างกวนเฉียนนั้นไปซ่อนตัวนะคะเพื่อที่จะอะไรดีอะที่จะรอวันเด็กคลอดหรือเปล่าอยู่อย่างสันโดษใช่ไหมคะเราก็ต้องเข้าใจไปแบบนั้นหรือเปล่าแต่ว่าถ้าเราพิจารณาตามบทบาทจริงๆอ่ะอู่เฟิงยังอยู่นะโดยเฉพาะปรมาจารย์ที่เป็นแบบเจ้าสำนักอู่เฟิงแล้วก็เหล่าบรรดาหานยาก็ยังอยู่แล้วชีวิตของซ่างกวนเฉียนเนี่ยมันจะสงบได้จริงหรอถ้าเป็นเราก็ต้องส่งคนไปเก็บปะเพราะว่านักฆ่าเนี่ยจะมาแบบมันไม่น่าจะได้อะเนาะใช้คำว่าซ่อนตัวเหรอในใต้ล่าแห่งนี้มีใครซ่อนตัวจากอู่เฟิงกับตระกูลกงได้บ้างล่ะมันก็ไม่มีอีกแหละเนาะอ่ะณจุดนี้นะคะก็ต่อให้เป็นปริศนาต่อไปแล้วกันแต่อยากรู้มากๆเลยอะจริงๆนะ <laughs> อยากรู้มากๆนะคะ แล้วมันมีกฎอยู่นะคะ กฎของอูเฟิงก็คือว่านักฆ่าที่ทำงานพลาดหรือว่านักฆ่าที่ทรยศต่ออูเฟิงเนี่ยมีแค่ทางเดินเดียวเท่านั้นก็คือต้องตายค่ะเพื่อนๆ อันนี้เราก็รู้มาตั้งแต่ต้นเรื่องตอนที่1เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูตอนที่1 ตอนนี้มีภาคไทยแล้วด้วยนะคะ ก็ดูได้ง่ายกว่าเดิมค่ะ ก็คืออูเฟิงเนี่ยก็มีกฎที่แบบค่อนข้างจะเข้มงวดมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ว่าเข้ามาแล้วในอู่เฟิงแล้วจะออกได้ง่ายๆค่ะ ทางที่ออกไปได้ง่ายที่สุดก็คือทางเดินไปปรโลกนะคะ ถัดจากอู่เฟิงนั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วไอ้ข้อสงสัยเหล่านี้นะคะ มันก็แบบต้องรอจริงๆเนาะรอซีซั่น2 <laughs> ในเรื่องนี้นะคะ มีเหล่าบรรดาแบบผู้ชายที่หล่อมากๆ แล้วก็อย่างบรรดาผู้หญิงนะคะ ถึงแม้ว่าจะมาบางคนนี่ก็ตายเร็วอย่างแม่นางเจิ้งเนี้ย แต่ก็สวยมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีค่ะ อย่างคุณอี้ซูซินนะคะ เธอนั้นก็ประสบความสำเร็จมาจากไอ้เรื่องอื่นๆก่อนหน้านี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เธอรับบทเป็นอินเวยซานเป็นนางเอกของเรื่อง แล้วก็คุณจางหลิงเหอเนี่ยทางค่ายเนี่ยเชียร์มากๆเลยนะคะสำหรับคุณจางหลิงเหอค่ะ มีโปรเจกต์นะคะออกมาเพียบๆเลยเดี๋ยวเราจะได้ดูผลงานของเขากันนะคะ รับบทเป็นกงจื่ออี้นั่นแหละ ซึ่งนะคะสองคนนี้ก็แบบ มีการโพสต์กันด้วยเนาะบนเวยป๋อนะคะ ก็น่ารักดีนะคะ ซึ่งก็บอกว่า พวกเขาโพสต์บนเวยป๋อแล้วก็มีคนไปจับสังเกตว่าพวกเขาสองคนเนี่ยก็คงจะไม่กลับมาร่วมงานในเรื่องนี้นะคะ นั่นก็คือพวกเขาโพสต์ว่าเจอกันในบทบาทหน้าค่ะ ซึ่งก็อาจจะหมายความว่าพวกเขาสองคนก็คือคุณอีซูซินกับคุณจางหลิงเหอนะคะ จะไม่กลับมาร่วมงานในเรื่องเหนือเมฆาชะตาลิขิตในซีซั่นที่2นะคะ เพราะถ้าเพื่อนๆไปดูโปรเจกต์ของทั้งคู่เนี่ยเยอะมากๆเลยค่ะแต่ถามว่าพวกเราจะไปฟันธงให้เขาได้ไหมไม่ได้เพื่อนๆ พวกเราไม่ได้ชื่ออีซูซิน <laughs> พวกเราไม่ได้ชื่อจางหลิงเหอนะคะ ก็เอาเป็นว่าก็พูดไปตามที่ข่าวนะคะ ที่ทางนักข่าวแล้วก็บล็อกเกอร์ของจีนนั้นเขาได้ให้แบบอย่างเงี้ยมานะคะ ให้เหมือนกับคอมเมนต์มาประมาณนี้นะคะ ส่วนสำหรับท่านอื่นๆนะคะ ก็มีความเป็นไปได้ยังมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะได้มาร่วมงานอยู่ไม่ว่าจะเป็นกงซางเจียซางกวนเฉียน แล้วก็สองคนนี้เขาบอกอยู่แล้วว่าเขายินดีมากๆนะคะ แล้วก็กงหยวนจือ กงหยวนจือนั้นก็จะต้องรอว่าทางค่ายจะว่าอย่างไรนะคะ เพราะว่าน้องเถียนเจียรุ่ยนั้นโอ้โหถือได้ว่ามาแรงแล้วก็น่ารักมากๆ <laughs> น่ารักมากๆนะคะ เป็นแบบเขาจัดมาดีอ่ะ คือไม่ต้องไปแย่งชิงผู้หญิงอะไรกับใครอะค่ะ แย่งชิงพี่ชายตัวเองนะคะ ความรักโอ้โหโคตรจะรักกงซางเจียเลยสำหรับกงหยวนจือนะคะ ซึ่งคนนี้นะคะก็โพสต์บนเวยป๋อว่าเมื่อดอกไม้บานเราจะได้พบกันอีก ลาก่อนพี่ชาย ก็ดูเหมือนว่าจะมีภาค2นะคะ จากการโพสต์บนเวยป๋อของคุณเถียนเจียลุยเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าเขามีโพสต์ไว้ว่าแต่ตอนนี้เป็นเพียงแค่ช่วงพักเท่านั้นนะคะ นั่นก็หมายความว่าก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เราจะได้เห็นน้องพิษอีกนะคะ แล้วก็ไม่แน่น้องพิษคราวนี้แหละอาจจะโดนแล้วล่ะ อู่เฟิงก็ต้องมีความส่งเข้ามาถึงน้องจะยังอายุไม่ถึง 20 ในบทของกงหยวนจื่อนะคะ แต่คิดว่าอู่เฟิงก็คงจะเตรียมอะไรๆไว้ให้กับน้องแล้วแหละนะ น้องพิษเอ้ยโดนแน่ๆนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ประทับใจกับบทกงหยวนจือมากๆนะคะ ที่แบบว่ารักพี่ชายสุดๆนะสำหรับ ความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะคะ แล้วก็มันก็มีฉากแบบบางฉากเรารู้สึกสะเทือนใจอะน้ำตาไหลไปกับกงหยวนจือเลยนะคะ ที่แบบว่า ไปทำให้ถ้วยซุปเขาแตกเนาะ <laughs> แล้วพี่ชายก็เอาไอ้เศษถ้วยนั่นน่ะแบบซัดพลังไปแล้วมันก็ไปเข้าที่ตรงหน้าอกเนาะของน้องชายอ่ะจุดนั้นแบบโอ้โหน้ำตาไหลเลยอ่ะเฮ้ยอย่าทำสิเพราะว่าน้องอ่ะรักอยู่มากเลยนะกงซางเจียนะคะ ตอนนั้นดูก็น้ำตาไหลออกมาก็ถือได้ว่าแสดงได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับน้องเถียนเจียรุ่ยแล้วก็ได้แฟนคลับเพิ่มเติมไปเป็นอย่างมากแล้วก็เจียเจียทั้งหลายก็เอ็นดูสุดๆเช่นเดียวกันนะคะ ดังนั้นแล้วนะคะถ้าเกิดว่าวิเคราะห์จากทางการโพสต์เวยปอของเราบรรดานะคะ <laughs> ผู้ที่แสดงเนี่ยในเรื่องนี้ก็จะเห็นได้ว่าใครนั้นนะคะจะกลับมาบ้างแล้วก็ใครนั้นจะไม่กลับมาบ้างนะคะ ซึ่งก็ตามข่าวลือในโลกออนไลน์ไปเรื่อยๆค่ะ <laughs> เราก็ไม่เป็นไรหรอกวงการบันเทิงเพื่อนๆเราก็ตามข่าวลือเข้าไปเรื่อยๆแหละไม่ใช่วงการบันเทิงบ้านเราด้วย โดยรวมแล้วนะคะยังไงยังไงของเรื่องนี้นะคะซีซั่น2ก็เป็นที่จับตามองเป็นอย่างมากแล้วก็หลายๆท่านนะคะก็รออยู่แหละหวังว่าน่าจะทุกท่านเลยที่ติดตามชมเรื่องเหนือเมฆา <laughs> ชะตาลิขิตนี้มานะคะ ทุกคนอยากให้มีซีซั่น2หมดเลยค่ะ ก็หวังว่าทางฝ่ายผลิตนะคะจะประกาศออกมาอย่างเป็นทางการ แล้วก็มีการพูดถึงแผนการถ่ายทำซีซั่น2เร็วๆนี้นะคะ เพราะว่าพวกเราก็รออยู่นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ แล้วก็จะติดตามเรื่องราวของซีซั่น2ของเหนือเมฆาชะตาลิขิตอย่างเรียกได้ว่าตามติดเลยนะคะ ถ้ามีอะไรกระดิกนิดหน่อยเดี๋ยวหวานก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รู้กันนะคะ มีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ